สวัสดีครับผมจ่าต่อวิถีคนสู้ วันนี้จะพามาดูนะครับอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับที่ปลูกบนพื้นที่ดินทรายนะครับตามแปลงต่างๆนะครับในพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับว่า แต่ละแปลงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมันมีผลมาจากอะไร นะครับเพื่อนะครับให้คนที่สนใจที่เข้ามาดูในช่องเนี่ย ได้นำไปคิดนะครับและวิเคราะห์นะครับตามความตามขีดความสามารถของตัวเองนะครับตามความรู้ความเข้าใจของตัวเอง นะครับแล้วนำไปปรับใช้กับพื้นที่ตัวเองนะครับว่าถ้าตัวเองจะทำอ้อยเนี่ย นะครับจะเลือกสายพันธุ์ไหน นะครับจะเลือกพื้นที่ยังไงพื้นที่ตัวเองเป็นยังไงนะครับจะเอาสายพันธุ์ไหนมาปลูกนะครับลองไปวิเคราะห์เอานะครับผมก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆแค่นั้น นะครับ สำหรับอ้อยแปลงนี้นะครับเป็นอ้อยของผมเองนะครับพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับซึ่งเป็นที่ลุ่มนะครับตรงนี้มันเป็นดินทรายจริงนะครับแต่มันเป็นที่ลุ่มนะครับผมจึงเลือกเอาพันธุ์ขอนแก่นสามเนี่ย มาใส่นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันมีความชื้นทั้งปีนะครับมันจึงไม่มีผลนะครับไม่มีผลต่อผลผลิตของอ้อยในอ้อยตอ นะครับ สำหรับอ้อยแปลงนี้นะครับปลูกเมื่อวันที่สามสิบเมษายนนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดตุลานะครับ อายุอ้อยก็อยู่ประมาณห้าเดือนกว่านะครับเกือบหกเดือน นะครับหลังจากปลูกนะครับ เมื่อปลูกเสร็จเนี่ยผมก็มีการพรวนดินร่องอ้อยหนึ่งรอบ นะครับแล้วก็ฉีดสารกำจัดวัชพืชหนึ่งรอบ แค่นั้นนะครับนี่คืออ้อยของผมเอง นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ้อยแปลงอื่นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็คืออ้อยของญาติพี่น้องผมเองนะครับของลูกลุงนะครับ เอ่อเป็นพันธุ์ขอนแก่นสามเหมือนกันนะครับเป็นพื้นที่ดินทรายเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นอ้อยตอนะครับไม่ใช่อ้อยยอดเป็นอ้อยตอสองนะครับ เอ่อเขาใช้รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวของโรงงานเนี่ยเกี่ยวเมื่อ เอ่อประมาณช่วงสิ้นเดือนมกรานะครับประมาณสิ้นเดือนมกรานะครับ เขาก็ ไม่ได้พรวนดินนะครับแปลงนี้แต่ว่าใช้การฝังปุ๋ยนะครับฝังปุ๋ยสองรอบ นะครับ แล้วก็ ฉีดยาหนึ่งรอบนะครับฉีดยาหนึ่งรอบแล้วเขาก็มาใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยโดยโดยใช้คนเนี่ยโรยหนึ่งครั้งนะครับนี่คือลักษณะของอ้อยลองไปวิเคราะห์วิเคราะห์ดูนะครับผมให้ดูคร่าวๆนะครับแต่ผมจะไม่ชี้ว่ามันมันดีไม่ดียังไงนะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็ลองดูแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เอานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือเป็นอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามเหมือนกัน นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับคือเขาใช้รถตัดนะครับอันนี้เป็นอ้อยต่อสอง นะครับเป็นลูกอ่าเป็นลูกลุงนะครับ ก็ต้องต้องขอโทษเขาด้วยนะครับมันมันจะมีหลายแปลงนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆแล้วก็ ใครที่สนใจเนี่ยนะครับ ก็ลองไปคิดไปวิเคราะห์เอานะครับตามรูปแบบตามรูปภาพที่มันเห็นเนี่ยนะครับ คือตรงเนี้ยผมไม่ได้สร้างภาพนะครับเอาความจริงมาคุยกันนะครับ เเราอย่าไปวิ่งตามความฝันบางทีความจริงกับความฝันเนี่ย มันก็อยู่คนละเส้นทางนะครับ อันนี้คือแนวเขตนะครับอันนี้อีกแปลงนึงนะครับ อันนี้เป็นของลูกป้านะครับเป็นลูกป้า อันนี้ก็ขอนแก่นสามเหมือนกันนะครับเป็นพื้นที่เดียวกัน นะครับ ให้ดูอันนี้แปลงนี้เนี่ย เขาตัดพร้อมกันนะครับเพราะว่าเขาใช้รถโรงงานตัดนะครับตัดพร้อมกันประมาณช่วงสิ้นเดือนมกรานะครับ ตอนนี้วันที่สิบแปดตุลาก็ อยู่ประมาณแปดเดือนกว่านะครับแปดเดือนเก้าเดือนนะครับอายุอ้อย นะครับแปลงนี้เนี่ย ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ เขามาพรวนดินก่อนนะครับพรวนดินหนึ่งรอบ นะครับแล้วก็ฝังปุ๋ยสองรอบนะครับแล้วก็มาฉีดสารกำจัดวัชพืชหนึ่งรอบ นะครับเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่เห็น นะครับเพราะว่าผมก็ ต้องขยันไปดูนะครับคือ หมั่นสังเกตทั้งของตัวเองนะครับดูทั้งของคนรอบข้างนะครับว่า ตัวเองทำแล้วมันเป็นยังไงนะครับคนอื่นทำมันเป็นยังไงนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมก็วิเคราะห์ตามความรู้ความสามารถของผมเนี่ยตามความเข้าใจนะครับ แต่ว่า คนทั่วไปเนี่ยนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ผมอยู่เนี่ย พอผมทำออกมาเนี่ยผลผลิตผมจะค่อนข้างออกมาดีนะครับก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าหยอดตัวเองแต่ว่ามันค่อนข้างออกมาดี นะครับ ชาวบ้านนะครับเขาก็บอกว่าใช่สิที่ผมดีนะครับแต่ว่าไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครสนใจเลยว่า ไอ้หลักการที่ผมทำเนี่ยวิธีการที่ผมนำมาใช้เนี่ย มันมีผลหรือเปล่านะครับ เพราะมันไม่มีใครทำแบบผม นะครับ แต่ทุกคนเนี่ยโยนอย่างเดียวว่าอ่าดินผมดีนะครับบางทีแปลงติดกันก็บอกว่าดินผมดี ผมก็ไม่เข้าใจอ่าดินดีก็ดีผมก็บอกอ่าดีครับ แต่ว่าผมก็ไม่เถียงนะครับก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ว่าคนที่ดูเนี่ยก็ลองไปไปคิดไปวิเคราะห์เอา นะครับว่า มันเกิดจากดินดีจริงไหมคือดินดีนะส่วนหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าดินจะดีทุกแปลงมันอยู่ที่การ การปรับใช้มากกว่านะครับ มันอยู่ที่วิธีการนะครับ แล้วเราก็ไปคิดไปวิเคราะห์เอานะครับอันนี้เป็นแปลงเดียวกันเป็นเจ้าของเดียวกัน นะครับเป็นของลูกป้า นะครับเป็นขอนแก่นสามเหมือนกันนี่แหละอันนี้เป็นอ้อยต่อสองเหมือนกันนะครับ ปลูกพร้อมๆกับแปลงที่แล้วนี่แหละ นะครับแล้วก็มาตัดพร้อมกันเพราะว่า ใช้รถโรงงานนะครับโรงงานมาตัดให้ นะครับอันนี้เขาถนนในไร่เขา นะครับก็เป็นแปลงเดียวกันนี่แหละเป็นเจ้าของเดียวกันเดี๋ยวถ้าแปลงไหนที่ ที่เป็นเจ้าของคนอื่นผมก็จะบอกนะครับแต่ว่าให้ดู ให้ดูคร่าวๆนะครับดูเพื่อไป ไปคิดไปวิเคราะห์เอานะครับตาม ตามความรู้ความสามารถของตัวเองนะครับตามความเข้าใจของตัวเองว่า ตัวเองเข้าใจว่ายังไง นะครับดูแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ พื้นที่เนี่ยมันไม่ได้หนีกันนะครับพื้นที่ที่ผมปลูกเนี่ย มันก็ไม่ได้ไกลจากตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่า มาเดินไปไม่ถึงนะครับถ้าเดินไปเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายสักกี่นาทีนะครับก็เลย ต้องขับรถมานะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ ประมาณห้าร้อยหกร้อยเมตรนี่แหละ นะครับก็เลยขับรถมานะครับ เพราะงั้นมันจะใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวคนที่ดูก็จะ เบื่อนะครับ แต่เนี้ยคือที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับ ที่ให้ดูเนี่ย นะครับ เพื่อให้เอาไปคิดไปวิเคราะห์เอานะครับ บางที การโฆษณาเราดูโฆษณาตามจุดต่างๆเนี่ยตามที่ต่างๆเนี่ย นะครับเป็นการโฆษณาชวนเชื่อชวนฝันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องลองทำดูนะครับ เอาไปคิดไปวิเคราะห์ไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็ลองทำดู นะครับ ตามความรู้ความเข้าใจของตัวเองนะครับ แล้วไปปรับใช้เอานะครับ เพราะพื้นที่แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วโซนที่อยู่แต่ละคนเนี่ย สภาพอากาศก็แตกต่าง นะครับ มันจะให้เหมือนกันเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยากมาก นะครับ อันนี้ก็นำดูคร่าวๆนะครับ <laughs> ถ่ายอ้อยเขาดู ถ่ายอ้อยเขาดู <laughs> อ่าก็ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นครับ ในหมู่บ้านนะครับ เป็น พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนะครับ อันนี้คือ คือขอนแก่นสามนะครับ พื้นที่ดินทรายเหมือนกันนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ย น้ำมันจะไหลมามาขังนะครับ มันจะไหลมาอ้นอยู่ประมาณตรงนี้เพราะมันเป็นถนนขั้นนะครับ ก็จะเป็นน้ำขังมันก็จะมีอ้อยยาวบ้างนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าถ้าดินมันมีความชื้นตลอดเนี่ยนะครับ อ้อยมันก็จะยาวกว่าปกตินะครับ ยิ่งตรงไหนที่น้ำขังนานๆเนี่ย มันเก็บความชื้นนานๆเนี่ย ก็มีโอกาสแต่มันก็ไม่ได้บอกว่าทุกทุกที่ทุกแปลงนะครับ มันก็เป็นบางพื้นที่นะครับ มันอาจจะ อาจจะเป็นที่ดินนะครับ ด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นที่ วิธีการทำด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เอาไปวิเคราะห์เอานะครับ อันนี้จะพามาสุดละนะครับ พามาสุดฝั่งนี้มันมันก็อีกไกลนะครับ แต่ว่าจะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะอยากเห็นนะครับ อันนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ขอนแก่นสามนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงของลูกป้านะครับ อันนี้คือ csb ศูนย์แปดขีดหนึ่งศูนย์แปด นะครับ อันนี้เป็นอ้อยยอดนะครับ อ้อยยอด อ้อยยอดเนี่ยเขาปลูก ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาปลูกก่อนก่อนที่จะตัดอ้อยตัว เอ่อก่อนที่จะตัดอ้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ปลูก น่าจะประมาณช่วง ปลูกแล้วก็ตัดอ้อย น่าจะประมาณมกราเหมือนกันประมาณกลางๆมกรานี่แหละ นะครับ ปลูกเนี่ยอันนี้เป็นอ้อยยอดเป็นพัน csb ศูนย์แปดขีดหนึ่งศูนย์แปด อันเนี้ยไม่ต้องบอกนะครับ เพราะว่า เขาฝังปุ๋ยสี่รอบนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าจะฝังปุ๋ยอะไรกันขนาดนั้นนะครับ ผมยังตกใจผมยังบอกว่าเอาปุ๋ยมามาเผื่อกันบ้างนะครับเพราะของผมเนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับ แต่ของเขานี่เล่นฝังสี่รอบนะครับ ผมนี่โอ้โหอิจฉาเลยผมไม่ได้มีไม่มีเงินซื้อปุ๋ยนะครับ ก็เลยไม่ใส่ แต่ของเขาเนี่ยฝังปุ๋ยสี่รอบนะครับ นี่คือ csb ศูนย์แปดขีดหนึ่งศูนย์แปด นะครับ ที่เขาฮิตกัน นะครับ อายุก็ น่าจะเกือบขวบแล้วครับเนี่ย ประมาณเก้าเดือนละนะครับ เก้าเดือนเกือบสิบเดือนละ นะครับ อันนี้ถนนเว้นนะครับ อันนี้อีกเจ้านึงนะครับ เป็นลูกป้าเหมือนกัน อันนี้ก็หนึ่งศูนย์แปดเหมือนกันนะครับ csb ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปด เหมือนกัน อันนี้ก็อ้อยยอดนะครับ แต่แปลงนี้เนี่ย ปลูกข้ามแล้งนะครับ ปลูกข้ามแล้ง อันนี้ปลูกเอ่อ ปลูกก่อนเปิดหีบ แปลงนี้เนี่ย ปลูกประมาณพฤศจิกานะครับ ประมาณพฤศจิกา นะครับ อันนี้เกือบครบขวบแล้วนะครับ ประมาณสิบเอ็ดเดือนแล้วเนี่ยสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนแล้วเนี่ย นะครับ นี่คือ csb ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปด วิธีการทำแปลงนี้เนี่ย รู้สึกว่า เอ่อเขาฝังปุ๋ยหนึ่งรอบ นะครับ แล้วก็ ฉีดยานะครับ ฉีดสารกำจัดวัชพืชเนี่ยสองรอบ นะครับ แล้วมาใส่ปุ๋ยนะครับ เอาคนมาใส่ปุ๋ยเนี่ย อีกหนึ่งรอบเขาก็มาใส่เองแหละ แต่อาการของมันเนี่ยผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอ้อยมันเป็นอย่างนี้ ทั้งที่มันเป็นอ้อยข้ามแล้งเนี่ยมันน่าจะออกมาดีกว่านี้ นะครับเขาก็ตอบมานะครับเขาตอบเจ้าของเองนี่แหละ เขาบอกว่าเขามาใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วดินมันแห้งนะครับ เม็ดปุ๋ยไม่ละลายนะครับ เขาก็บอกมาประมาณนั้น แต่สำหรับความคิดผมเนี่ยมันไม่ใช่ นะเพราะแปลงนี้ไม่เคยปลูกอ้อย นะครับ แปลงนี้ไม่เคยปลูกอ้อยเนี่ยเพิ่งปลูกครั้งแรกนะครับ แปลงนี้เนี่ย แต่ผมมองว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าดินมันไม่ตอบสนองนะครับ มันไม่ได้บอกว่าดินทรายเหมือนกันแล้วจะปลูกได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือคือพามาดูคร่าวๆนะครับ เพื่อ ให้คนที่สนใจเนี่ย ได้นำไปคิดไปวิเคราะห์ดูนะครับ ไม่ได้ว่าเอามาคุยข่มกันนะครับ แต่ว่าให้มันเป็นข้อมูลนะครับ จะได้ไม่ ไม่ตกหลุมพรางนะครับ เราจะได้เอาตัวเองให้รอดจากสังคมยุคใหม่ นะครับ นี่ก็พามาดูคร่าวๆนะครับ สำหรับผู้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณานำไปเปรียบเทียบนำไปประยุกต์ใช้สำหรับพื้นที่ตัวเองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีเรื่องมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ